แผนครู ข้อหาฉ้อโกงทรัพย์และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะ
ใช่ครับ
โดยประการที่จะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและประชาชน
ครับ
นะเราชื่อนะสิทธิชัยแมนคูนะ
ครับ
ร้อยหนึ่ง
น้องมีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะทำให้การนะจะไว้เป็น
มีไหมมีแบงค์ย่อย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่
ประโยชน์ทางคดีในศาลนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เรา รับสารภาพว่าเราคือเดี๋ยวเรียกน้องเมย์ลงมาก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรคุณแม่
นั่นเดี๋ยวผมโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แม่
ก็ให้คุณแม่
หยิบโทรศัพท์
แม่โทรศัพท์ให้หน่อยครับ
เดี๋ยว นี่บันทึกภาพได้เลยครับไม่มีปัญหา
ไม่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 มีอะไรอยู่แล้วแม่ไม่โทรศัพท์ให้
เออเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งมันใจนั่นมันใจนี่เปล่าๆ
อันนี้ผมต้องไปด้วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับไป ไปที่ขอนแก่นเลยหรือว่าไง
แต่ ไม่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 ไปแค่สอบสวนกลางกรุงเทพพี่นี่แหละเผื่อเราเรื่องคดีอะไรรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวพี่ก็จะ ไอ้นี่แล้วเราไปเคลียร์ที่ขอนแก่นมาหรือยังครับหรือ
คืออย่างนี้ครับ มามันเขาคือเขา ครับ
คนสมุทรสงครามเลยแล้วแล้วรู้ไหมว่าเราให้บัตรประชาชนกับเขาไปเปิดบัญชีเอาจริงๆตรงๆรู้ไหม
ผม <coughs> ผมเนี่ยไปเปิดให้เขาเลยครับ
อ้าวเหรอเปิด
ใช่ครับก็คือตอนนั้นนะด้วยความที่ผมช่วงมหาลัยคือผมเป็นนักฟุตบอลแล้วผมชอบใส่
เรียนมหาลัยที่ไหน
ราชภัฏเพชรบุรีครับ
อ๋อราชภัฏเพชร
คือผมเนี่ยชอบรองเท้าอยู่แล้วผมเป็นคนที่แบบชอบรองเท้านะผมก็แบบ
อ่าอ่า
เอออยากได้รองเท้าพอดีผมก็เลยเอาตังค์เนี่ยไปซื้อรองเท้า
คือตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ครับ
ว่างั้น
ใช่ครับ
กี่ปีที่แล้วนะ
อ๋อฮะ กี่ปีที่แล้ว
น่าน่าจะประมาณสองสามสองสามปีสามสี่ปีที่แล้ว
เพราะตอนนี้ยี่สิบเจ็ด
ใช่ครับ
จบก็ประมาณยี่สิบยี่สิบสามไหมถ้าจบยี่สิบสามยี่สิบสี่ เขาให้เป็นเงินหรือให้เป็นรองเท้า
ให้เป็นเงินครับแล้วผมก็เอาเงินนะ
ให้เป็นเงินเราไป
แล้วผมก็ได้เงินแล้วผมก็เข้ากรุงเทพผมก็มาซื้อรองเท้าที่ร้านอาลี
อ๋อ
ครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
แล้วหลังจากนั้นได้ติดต่อกับเขาอีกไหม
ก็ไม่ได้ติดต่อเลยครับก็คือผมก็มาใช้ชีวิตของผมเตะฟุตบอลอย่างเดียวผมก็ไม่
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
เขาบอกกับเราแค่ว่าขอยืมบัตรประชาชนไปเปิดบัญชี